สวัสดีครับผมวันนี้ผมอัมโลโมดิฟายนะครับ วันนี้ผมจะมาลองรถของผมเองนะครับผมเวฟ125นะครับผม จะไม่บอกว่าลูกอะไรนะผมแต่ว่าสเตอร์เป็น 13 32นะครับผมคอยดูว่าจะนั่งขับได้เท่าไหร่นะครับ มากันเลยครับ มาดูกันครับว่าจะนั่งขับได้เท่าไหร่ครับผมรอรับชมเลยครับผมมา โอ้พังหมดก่อนครับเพื่อนๆ ไม่อ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่พังหมดก่อนเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองอีกรอบนะครับผม แต่รอบนี้นะผมลองหมอบดู ผมอาจจะหมอบไม่สุดนะผมก็จะให้เพื่อนๆดูหน้าไม้นะครับผมเดี๋ยวเราติดไฟแดงก่อน โอเค มาเลย โอ้ไฟแดง รถดับรถดับ ไฟแดงเราจะไม่รอนะผมเราจะเลี้ยวซ้ายออกขวาอย่างไวๆ ตอนนี้ผมจะหมอบดูนะผมจะตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน ครับผมมาต่อนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ มันหลุดนะผมตัวหลับสุดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ครับตอนนี้เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ มาพร้อมไปเลย ตัดแล้วนะครับผม มองไปน่าจะได้140 ตันนะครับ ไม่แรงเลย140 ตัน ในระยะไม่ไกลมากนะประมาณโลนึงนะ รถ แล้วนะครับ ถ้าโอเคคน ฝากแชร์ฝากกดไลค์นะครับผม สำหรับรถคันนี้ติดตามด้วยผมจะทำให้ดีนะครับผมทำแน่นอน ครับผมผมขอขับรถกลับบ้านก่อนนะครับตัดไปเลย นั่งโซ่ไปเลยนั่งโซ่ไปเลย ไม่มีอะไรมากครับผมแค่นั่งโซ่ เออ นั่งโซ่103ครับผมไปแล้วนะครับ
You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go, we go. You know I'm gonna get.
ดีเจต่ายรีมิก